สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 14 ถึง 20 มีนาคม 2565 กับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะโดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะจะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในสัปดาห์นี้นะคะดาวเจริญการงานของคุณก็คือดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์โคจรทับลัคนาราศีมังกรอยู่ร่วมกับดาวอังคารคู่มิตรที่ได้มาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวเลยนะคะแต่ก็นำลาภผลที่ดีมาให้กับตัวคุณด้วยค่ะเพราะว่าดาวอังคารนั้นเป็นดาวเจริญลาภะและก็เป็นดาวเจริญพันธุด้วย และนอกจากนี้นะคะดาวเสาร์ดาวเจริญของคุณนะคะโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีค่ะซึ่งหมายถึงความมั่นคงนะคะส่งผลให้ตัวคุณเองนะคะจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นก็เป็นดาวคู่ศัตรูด้วยค่ะส่งผลให้บางครั้งคุณก็จะมีความจริงจังแล้วก็เครียดเกินไปกับในเรื่องของงานนะคะแต่ภาพรวมในเรื่องของการงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินในสัปดาห์นี้ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในเรือนการเงินของคุณนั้นมีดาวพฤหัสบดีค่ะโคจรอยู่ในตำแหน่งนำหน้าลัคนาราศีมังกรการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกรในสัปดาห์นี้จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแม้ว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็คือดาวราหูที่โคจรอยู่ในเรือนปุตตะนั้นได้มาตรฐานเป็นนิจนะคะทำให้กำลังของดาวนั้นอ่อนกำลังค่ะส่งผลให้ในเรื่องการเงินของคุณนั้นยังได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นักนะคะแต่ภาพรวมการเงินของคุณก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในทิศทางที่ดีค่ะและก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการเงินที่คุณคิดไม่ถึงว่าคุณจะได้ด้วยนะคะและการงานที่มีผู้ใหญ่แนะนำนะคะจะส่งผลที่ดีในเรื่องการเงินกับคุณด้วยนะคะส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในสัปดาห์นี้นะคะดาวศุกร์ดาวที่หมายถึงในเรื่องของความรักโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารคู่มิตรแล้วก็ดาวเสาร์คู่ศัตรูนะคะเล็งไปยังเรือนปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองของคุณค่ะส่งผลให้ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่มีคนรักมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะความรักในสัปดาห์นี้ของคุณถือว่ามีความสบายใจมากกว่าช่วงที่ผ่านๆมาเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะคุณกับคนรักมีความหงุดหงิดใจกันนะคะในเรื่องของการไม่ไว้ใจค่ะแต่สัปดาห์นี้คุณกับคนรักนะคะมีการปรับความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะได้เคลียร์กันได้เข้าใจมากขึ้นส่วนคนที่ยังโสดนะคะคุณก็มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะแต่ถ้ามีใครเข้ามาพูดคุยหรือว่ามาชอบพอคุณก็ขอให้คุณดูให้ดีนะคะให้สังเกตดูว่าเขามีความจริงใจกับคุณหรือไม่ค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ